โอ้ย มาฮอดไสแล้ว มาแดดแท้ ท่านพ่อ ธรรมดา เอาบัว บัว บัว
สำหรับมื้อนี้วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ทางบ้านขี้ตุ้นนะครับ ตำบลผือฮี อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เพิ่นได้ทำพิธีหล่อพระองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระพุทธรัตนมิ่งมงคล ซึ่งจะเป็นขวัญใจของพี่น้อง ปรากฏว่าพี่น้องศรัทธาหลั่งไหลมากันอย่างมากมายครับ ทางฝั่งนี้พี่น้องครับจะเห็นว่าโรงทาน ซึ่งได้รับการประชาสัมพันธ์จากทางคณะกรรมการจัดงาน เชิญชวนพี่น้องผู้ที่มีศรัทธา จัดข้าวปลาอาหารมาจัดตั้งโรงทาน พี่น้องป้องปายมาหลั่งไหลกันในมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาจากโรงทานนี่นะครับ โรงทานนี่บ่ครับ ร้านเจริญฟู้ดนี่บ่ครับ จากอำนาจเจริญ โอ้ ขออนุโมทนาสาธุ
ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
นี่ครับนะ ขออนุโมทนาสาธุจากทางไกลครับพี่น้องครับ เนี่ยนะครับ อีกส่วนหนึ่ง โอ้ นะครับ ชื่นชมอนุโมทนานำนะครับผม ไปทางพี่อีกครับ ผมมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย โอ้ แบบอาหารการกินอย่างครบถ้วนเลยครับ มาเนี่ย
ท่าน
ไอศกรีม
เ
ยิ้ม Cherd Sangkla นะครับ ช่องยูทูบ Cherd Sangkla ครับ ผู้เพลงดัง นี่ไอศกรีม โอ้ โอเค โอเค
ไอ้ใส่ไป
นี่ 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 โอ้ย เบิ่งกันนะ มาชิมเบิ่งจังอันเบิ่งกันนะ โอ้ย นะครับ ร้านนวมินทร์การเกษตร คุณได้ยินเนี่ย นี่ ครับ ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อแม่เด้อนะครับ โอ้ ทั้งหลายอยู่บ้าน โรงครัวที่นี่ โอ้ ทั้งคุณกัน เอ้า โรงครัวของวัดนะฮะ ทางนี้บ้านนี่หันมาทางพี่อีกเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ เชิญชมอนุโมทนา โอ้ ขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยว พี่น้องไป มาหัวความบุญ เอาแม่ สวัสดีครับผม แม่อยู่บ้านไหนครับ บ้านโนนกอยบ่ โอ้ มาร่วมบุญมื้อนี้ น้ำสารยาคูเป็นจังไดครับ มีความรู้สึกว่าจังไดนะครับ อนุ
ดีใจหลาย ดีใจนะ ได้มาทำบุญที่นี่ก็เลย
โอ้ ดีใจนำเนาะ เฮาจะได้มีพระองค์คู่บ้านคู่เมืองเฮาเนาะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อแม่เด้อ แม่หยังก่อนนี่ แม่หยังก่อนนี่
แม่อุไรค่ะ
แม่อุไร แม่ล่ะ
แม่น้อยโสดาวัน
โอ้ ครับผม นะครับ ยินดี ยินดี โอ้ บาดนี่ ได้เปรียบความ จากอำเภอค้อวังครับ เคยได้ฟังวิทยุบ่ วิทยุค้อวัง ลำคนกัน
ผู้พิน ผู้พินที่อีสาน
ครับผม
ผู้พินมาบ้าน
ผู้ Cherd Sangkla ผู้นี่แหละ Cherd Sangkla กวีกินแสงกล้า เคยได้ยินเนาะ
ย
นี่ลูกหลานผมน่ะ
น้าสาว นี่ก็น้าสาว นี่ก็น้าสาว
อันนี้น้าสาว อันนี้พี่อ้ายค่ะ
พี่อ้ายก็น้าสาว
พี่อ้ายก็น้าสาวเด้อ น้าสาวอย่างงามมึงอยู่เนาะพี่อ้ายเนาะ
ใส่ละเอื้อยเพิ่นไปไสล่ะ
เอื้อยจักอยู่ไส
พู้นไปทาน เฮ็ดโรงทานอยู่พู้น
เยี่ยมยามให้กำลังใจพี่น้องต่อไป
สมพ่อหน้าคือๆ กันอยู่
น้องก็ไหว
คือน้องเขาไหวเด้อวะ
น้องก็ไหว ก็คืออ้ายเฮาเนาะสันเนาะ คืออ้ายคือตูนเนาะ
ผู้แต่งก็ให้บอล นี่แหละเราแต่งก่อน
ดีใจ สวัสดีครับคุณแม่ครับผม Cherd Sangkla อยากจะฮู้จักแม่ครับ แม่อยู่บ้านไหนผม
มาดอนก้อย
โอ้ บ้านโนนก้อย โอ้ บ้านโนนก้อย ศรัทธาสูงดี มาหลายเนาะ
บ้านใดถามหาบ้าน
โอ้ โอ้
นี่ละ
<laughs>
โอ้ย บ้านดงหีห่าวบ่จัง
ว้าว
เออ สร้างว่าเนาะ
แม่นบ้าน
บ้านดงหีห่าว
มาย่าม มาย่ามพี่ย่ามน้องไปนำพร้อม มาเอาบุญนำกัน
มาทางเดียวกันอยู่
ผมกับทางเดียวกันนะเนี่ย ผมมาจากอุทุมพร
คนแบบเดียวกันเลยนี่ นี่ผู้พิน
เดี๋ยวนี้อยากกลายพันธุ์แล้วเด้
เออ กลายพันธุ์ นี่ผู้แต่งกลอนลำให้น้องบอลลำ
ครับ ครับ ครับ
ครู Cherd Sangkla ให้สินใจหน่อย ผู้มาล่านี่แหละ
บ้านเดียวกันนี่แหละ
แก้วน้ำเย็นๆ เย็นๆ นี่อีกหนึ่งโรงทาน เป็นน้ำใจจากผู้ใจบุญนะครับ มาจากไสน้อครับ
บ้านผือฮีค่ะ
โอ้ บ้านผือฮี บ้านผือฮี โอ้ย น้ำใจ ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นนะพ่อ
ผู้พิน
แม่นค่ะ แม่พรไส้โนนกอยค่ะ แม่กิจบ้านโนนกอยค่ะ มาลงทานมาทำบุญ
ผู้แต่งลำนี่ บอกว่าลำนี่ล่ะ
จ้า นี่ผู้แต่งก็ลำให้หา
นี่ ให้เอาหน้าให้เอา
ตายก็มีป้าเนี่ย นี่ป้าแท้เนี่ย นี่เอาเที่ยว
คือกันเนาะ
นี่ป้าแท้
เพื่อนหนูค่ะ เพื่อนหนู
เอ้า มาจากทางไหนเนาะครับนี่
เพื่อนคนนี้มาจากทางไหนวะเนี่ย
คือคุ้นๆ หน้าอยู่
หนู น้องหนูลุกขึ้นมา
เงยหน้าขึ้นเนี่ย
แม่พรมายืนเมื่อ
เออ มาบ้านพี่น้องอย่าอายติล่ะ
เพื่อนหนูค่ะ เพื่อนหนู
คนเป็นเสี่ยวกัน
เพื่อนกันเนาะ
นั่น ยืนแม่ผู้นั้น เขาไปอีกนี่ แม่นหมดเลยบัดนี้
เป็นเพื่อนกันค่ะ
แม่นเบิดซุ่มเลยค่ะ
คือกันหมด
ขอบคุณค่ะ
เชื่ออยู่บัดนี้ เชื่ออยู่ ครับ ขอบคุณครับ
ขนมครกบ่ครับ ผมบ่รู้ว่าก็แม่นอีหยังเนาะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของโรงทานในงานบุญวัดบ้านขี้ตุ่นครับ มื้อนี้วันที่ 12 พฤษภาคม ศรัทธาเพิ่นมาจากไสเนาะครับ บ้านเวิน โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณหลายครับผม
บ้านเวินอยู่ค่ะ สถานี
โอ้ย เป็นขอบคุณ ขอบคุณอย่างสูงครับผม แม่หยังก็นอนนี่เนาะ
แม่หวันค่ะ
แม่หวันบ้านเวินบ่
บ้านขี้ตุ่นนี่แหละค่ะ
โอ้ แม่หวันบ้านขี้ตุ่นเนาะ
บ้านเวินก็ฮู้อยู่ค่ะ
ครับผม
พี่น้องญาติค่ะ
เออ โอเค อนุโมทนา นี่เพิ่นเอาขนมครกมา
ไปเอาไป
เพิ่นเอาขนมครกมาบริการโรงทานตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ฉันภัตตาหารเช้าแล้วนะครับ คนตั้งแต่พี่น้องมา โอ้ หลั่งไหลกันมาหลายเนาะ นี่ แม่สวัสดีครับผม
ลูกหลานผมได้เลย
คุณแม่โรงทานครับผม ขอบคุณหลายๆ
บ่ เพิ่นสิให้ชิมเนาะ
โอ้
ให้ชิม ให้ชิม
ครับ ครับ
ครับ เลย
โอ้ อย่าสุตักหลายเด้อ มันกินมาหลายหม่องเด้อบัดนี้ มันกินมาหลายหม่องแล้วนี่ เป็นก๋วยจั๊บแม่หยังก่อนนี่เนาะ แม่หยังเนาะ ก๋วยจั๊บแม่หยังเนาะนี่
สมใจจ้า
ก๋วยจั๊บแม่สมใจบ้านขี้ตุ่นนี่บ่
แม่น
โอ้ มาเฮ็ดเป็นเด้อ โอ้ คุณแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับ ครับ โอ้ คณะทีมงานเฮา โอ้ย อย่าพูดไปทางคุณอีกนะ แม่นี่ไป ครับ การบริ
มีทั้งหลาน มีทั้งหลาน
การบริจาคโรงทาน
ยังหนุ่มอยู่นะคะเนาะ
ครับ ครับ หนุ่มๆ นี่แฮงหนุ่มนี่ Cherd Sangkla นี่ นี่ Cherd Sangkla
แฟนเพลงคือกันล่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ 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 สวัสดีครับผม โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เสี่ยวกัน
เพื่อนกัน เพื่อนกัน
เสี่ยวกัน เสี่ยวกัน อยู่ โอ้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหยังก่อนนี่ ข้าวปุ้นน้ำยา แกง
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน ได้แล้วพี่น้องปองไปกันสิครับ โอ้ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ ผมครูพินเด้อ ถือโอกาสมาเยี่ยมยามให้มาร่วมบุญกับพี่น้อง จะได้ถือโอกาสฮู้จักอีกตัวนำนะครับ
ฮู้จักบ่ล่ะ ฮู้จักเพิ่นบ่
โอ้ อนุโมทนาสาธุนำเด้อ
อาจารย์พิน
เออ เออ
อาจารย์ Cherd Sangkla
เออ เออ ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ครูพิน มาสถานีอยู่ขอวัง
ประชาสัมพันธ์งานบ้านเฮา
ขอวัง แม่น
จำได้ จำได้
ว่านี่นะตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
เป็นบุญ เป็นบุญ
โอ้ เป็นคุณนาอยู่
เป็นบุญอย่างยิ่งครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนรายการของครูพินดีในสารดีๆ และของแท้มันเนี่ย
ของแท้ ของแท้
นี่ล่ะ ไอ้แฟนพันธุ์แท้
เออ Cherd Sangkla ก็มาร่วมบุญนำเฮานำพร้อมกัน
ดีเลยมาทำบุญร่วมกัน
จำได้บ่
ผู้ใด
บ่คุ้น เดี๋ยวนี้คันเพิ่นบ่แนะนำมาคันบ่ฮู้